สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ สวัสดีสำหรับวัน วันนี้วันดี ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันนะทุกคนอ่ะ เรามาดูกันซิว่าวันนี้ อ่า วันนี้ใครจะเป็นเศรษฐีใหม่กันบ้าง <laughs> อ่ะ มากันที่ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ความรักการงานการเงิน สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาในเดือนสิงหาแล้วนะคะ เข้าเดือนสิงหากันแล้ว เรามาดูชีวิตโดยรวมๆของคุณจะเป็นเช่นไรนะจ๊ะ มา เรามาดูกัน อืม น้ำได้แก่กรกฎมีนพิจิกค่ะ ความรักการงานการเงินเครียดๆเหรอคะ นอนไม่ค่อยหลับจิตตก มีความหวาดระแวง มีความกังวลใจ มีความไม่สบายใจ เออ เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะความรักเหรอ เป็นเพราะความรัก เป็นในเรื่องของการทำงานก็ได้ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการตกงาน โยกย้ายงาน โยกย้ายงาน ถ้าคุณตกงานอยู่เดี๋ยวคุณก็ได้งานใหม่จ้ะ หรือมีการมีเกณฑ์ของการโยกย้ายหรือการเดินทางเครียดๆไม่อยากเดินทางไม่อยากไปไหนอะไรอย่างนี้เปล่า เราก็ไม่อยากไปแต่เขาก็ต้องไปในส่วนของการทำงานโยกย้าย อ่ะ มา มาดูกันว่า ดูให้เป็นไกด์ไลน์ดูให้เป็นบันเทิงดูให้เป็นขำๆดูเพราะไม่มีอะไรดูมาดูกันว่าในเดือนนี้ชีวิตรักการงานการเงินของคุณจะเป็นเช่นไรไพ่ใบแรกเป็น Knight of Swords มีความอ่อนแออยู่ในภาวะที่มันเรื่องมีเรื่องตกค้างในใจเยอะอะ ไม่สามารถพูดกับใครได้บางทีมันก็มีร่วมมีเรื่องรบกวนจิตใจอยู่บ่อยๆนะควรมองหาที่ปรึกษาอ่าที่ระบายที่ปรึกษานะคะบางทีคุณมีปัญหาที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกค่ะเครียดปัญหารุมเร้าในจิตใจอาจจะเป็นคนรอบข้างอาจจะเป็นเจ้านายลูกน้องเพื่อนร่วมงานสถานการณ์รอบด้านมันรุมเร้าคุณเข้ามานะคะจะเกิดปัญหาความตึงเครียดทางอารมณ์มีความทุกข์มีความคิดที่วนเวียน นะคะมันอาจจะมาจากเรื่องของการทำงานเนี่ยนะบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการย้ายงานย้ายการก็ได้การงานเนี่ยคุณอาจจะมีความกังวลอยู่เงียบๆถึงปัญหาส่วนลึกๆมักจะรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะบางทีเราก็วิตกกังวลมากเกินไปหรือสถานการณ์บางทีมันเข้ามาแล้วทำให้เราจิตตกอยู่บ่อยๆอ่ะคุณมีความเหนื่อยล้านะมีความเครียดนะถ้าเป็นไปได้ก็พักหน่อยก็ดีค่ะ เนาะเกิดปัญหาหรืออาจจะเกิดความสัมพันธ์เกิดปัญหาในครัวเรือนครอบครัวนะจ๊ะไม่สบายใจเลย บางทีเราก็มีเรื่องที่จะบอกใครไม่ได้เหมือนกันบั่นทอนใจ มันไม่รู้จะพูดยังไงอะนะคะช่วงนี้ถ้ามีโอกาสก็ไปทำบุญทำทานไปบริจาคโลหิตสักหน่อยการทำบุญ เราไม่ได้ทำบุญหวังผลนะ การทำบุญเพื่ออะไร สิ่งที่เราได้คือความสบายใจค่ะ ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไง แต่อาจารย์รู้สึกว่าการทำบุญพอทำบุญเสร็จแล้วมันมีความรู้สึก เอิบอิ่มรู้สึกสบายใจขึ้นมา มีเรื่องเครียดๆก็ เราก็ทำเท่าที่กำลังเราศรัทธานะไม่ได้ไปทำเยอะแยะมากมายทำเพื่อให้ความสบายใจไม่ใช่ทำเราไม่สบายใจนะจ๊ะ การทำบุญไม่ต้องใช้เงินเยอะค่ะทำเท่าที่ไหวบริจาคเท่าที่ได้แล้วสบายใจ เออเอาแบบนั้น อยู่ในช่วงอารมณ์ที่มันจมดิ่งนะคะ จริงๆนะ เกิดการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ก็ได้ไพ่บอกว่าต้องทำใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ คุณอาจจะต้องปรับสมดุลในอารมณ์บางคนรู้สึกหงุดหงิดก็เกิน เจอสถานการณ์หงุดหงิดเจอเบื่อเจองานที่มันต้องเดินทาง ค่าน้ำมันก็ไม่เติมให้เราอะไรอย่างเงี้ย ขอให้คุณปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรต้องประคับประคองตัวเองไปก่อน ประคับประคองตัวเองไปก่อน สถานการณ์ยังไม่นิ่งนักค่ะ อืม คือบางทีเจออะไรเรื่องราวเฉยๆไปก่อนค่ะ เฉยๆ เวลาจะช่วยเยียวยา เวลาจะทำให้สถานการณ์มันคลี่คลายขึ้น หรือบางคนอาจจะเกิดการโยกย้ายเล็กๆน้อยๆ บางคนย้ายบ้าน บางคนย้ายแผนก บางคนย้ายที่อยู่อาศัย บางคนย้ายงาน เออ ประมาณนี้ นะจ๊ะ สถานการณ์การเงินเนี่ย รายรับรายจ่ายยังต้องประคับประคองไป มันยังคงหนักอยู่สำหรับตัวคุณเองนะ ถามว่าหนักไหมก็หนักอยู่ ก็หนักอยู่ แต่ว่าคุณเอาตัวรอดได้ค่ะ คุณเป็นคนเก่งนะ จริงๆ ถึงเวลาคุณจะบริหารจัดการเรื่องของการเงินได้ดีทีเดียว แต่ว่าต้องเตรียมรับมือไว้ อืม ต้องเตรียมรับมือไว้ ต้องเตรียมใจรับไว้ และต้องเตรียมคิดไว้ ไม่ต้องเครียดแต่ให้คิดหาทางออก อืม บางคนอาจจะอยู่ๆก็มีการโยกย้ายเรากลางคันเลย หรือสั่งให้เราไปทำงานแบบด่วนจีไปรษณีย์จ๋าอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องบางทีเราเซ็งเราเหนื่อยเราเบื่อเราล้า แต่เราก็ต้องทำอะป่ะ ใช่ไหม เราก็ต้องทำใช่ไหม อืม ช่วงนี้เนี่ย รู้สึกถึงอารมณ์ที่มันหงุดหงิด แต่ตัวคุณเองรู้สึกหงุดหงิดไหมคะ คุณอยู่ในอารมณ์ของความหงุดหงิดที่มันถาโถมใจเกินไปอ่ะ ช่วงนี้ระวังไปฟาดกับใครเขานะ เออ ใครพูดจาไม่ถูกหูเข้ามาไม่ถูกกาลเทศะ คุณก็พร้อมฟาดพร้อมบวกนะ จริงๆนะ คือมันเหมือนกับเราอยู่ในช่วงเวลาแห่งอารมณ์ไม่ดี อาจจะมีเรื่องหลายๆอย่างที่มันมากดดันเรา และเราก็รู้สึกว่าฉันก็ไม่ได้อยากจะอยู่ตรงนี้แล้ว อาจจะพุ่ง โพ่งออกไป หรืออาจจะใช้คำพูดที่รุนแรง เพราะเราหงุดหงิดอยู่อย่ามายุ่ง เขาเรียกว่าช่วงนี้อย่ามายุ่งกับคุณ อย่ามายุ่งกับคุณ <laughs> อย่ามายุ่งกับคุณ แต่ช่วงนี้สัญชาตญาณแรงนะคะ อืม มันอาจจะหมายถึงความลับก็ได้ มีความลับอะไรที่ซ่อนอยู่ในใจ ความกังวลใจมาจากความลับก็ได้ ช่วงนี้สัญชาตญาณแรงค่ะ อืม เป็นความเงียบที่มันสังเกตได้ ฟังเสียงตัวเอง ฟังเสียงหัวใจนะจ๊ะ อยู่กับความสงบ อยู่เฉยๆก่อนดีไหม อ่า หรือบางคนอาจจะมีความลับบางสิ่งบางอย่างที่เปิดเผยไม่ได้ก็ได้นะ มันมีความลับที่ไม่สามารถจะบอกใครได้ ไปบอกเขารู้ได้ยังไงว่าเรา เราก็ไม่ได้อยากจะบอกใคร ไม่ได้อยากจะปรึกษาใคร ความลับที่ยังไม่เปิดเผยออกไปอะไรอย่างเงี้ย เออ การเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งรีบเลือกอะไรก็ตามนะคะ ช้าๆ แล้วเราฟังเสียงหัวใจให้ชัดก่อน บางครั้งพลังที่ยิ่งใหญ่คือแบบการเงียบเพื่อไต่ตอง เออ ประมาณนี้นะคะ เรื่องของการงานเนี่ยก็เป็นปัญหาสำหรับคุณ เรื่องของการเงินก็เป็นปัญหาเหมือนกันชีวิต แต่คุณจะสามารถบริหารจัดการชีวิตได้ดีอะ บอกตรงๆเลยยังไงก็ไปได้ค่ะ ยังไงคุณก็ผ่านพ้นไปได้นะจ๊ะ อาจจะเป็นการผ่านพ้นที่มัน มันทุลักทุเลสักนิดหนึ่งอะ หรือบางคนอาจจะมีการตัดสินใจหรือได้ข่าวร้ายในการสื่อสารอะไรก็ตามหรือการตัดสินใจมองถึงความรักมองถึงการทำงานด้วยนะ จริงๆ อืม อ่ะ เรื่องของความรักรักเด็กนะจ๊ะ รักเด็กก็ต้องทำใจนะ รักเด็กแต่รักที่ถ้าใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่รักนี้ไม่เปิดเผยปิดบังซ่อนเร้น รักนี้มีทุกข์ค่ะ รักนี้ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ ไม่รู้จะไปทางไหนค่ะ แล้วก็ระวังความรักเป็นความลับด้วย มีคนจะรู้รู้ หรือบางคนอาจจะมีข้อพิพาทบาดหมางซึ่งกันและกันแล้วเราแบบเขาบอกเลิกเรา เขาบอกเลิกเรา เขาจะไปจริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็มีความกังวลใจ แต่คุณรออะไรอยู่คุณก็จะได้รับการสื่อสารให้ระวังระมัดระวังคำพูด ไม่ว่าพูดอะไรออกไป เขาเขาเข้าใจไปอย่างหนึ่งอ่ะ คุณพูดอย่างเขาเข้าใจไปอย่าง อารมณ์แบบว่าถามวัวตอบควาย <laughs> บางทีการเข้าใจผิดมันมีค่ะ ต้องต้องพูดอะไรที่มันชัดเจนกว่านี้ การที่พูดอะไรออกไปก็ให้ขยายความในนั้นด้วยนะจ๊ะ โอเคไหม อืม อ่า เนี่ยความรัก ความรัก คือถ้าคุณเครียดถึงเรื่องของความรัก หรือว่าบางคน บางคนอาจจะรู้สึกถึงความไกลห่างจากคนรักก็ได้ เรารู้สึกว่า เอ๊ะ ช่วงนี้เขาไม่เหมือนเดิมอะ รู้สึกว่าช่วงเนี้ยเขาเอาใจออกห่างเราไปอะ รู้สึกว่าช่วงนี้เขาหายไปไหนอะ เขาไม่รักเราเหมือนเดิมแล้วหรือไรอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละควรจะต้องระมัดระวังนะคะ ความรักมักจะเป็นปัญหา อ่ะ คนโสดล่ะ คนโสด คนโสดจะมีใครเข้ามาไหม คนโสดคุณรออยู่ค่ะ รอคนเก่ารอทำใจ รอวนเวียน อืม คนโสดโสดจริงไหม อาจารย์มองว่าคุณโสดไม่จริงนะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณก็มีของคุณ เขาก็มีของเขา เออ หรือว่าต่างคนต่างมี หรือใครบางคนมีคนมีตัวเลือก คนที่คุณคอมเมนต์อะ เขาอาจจะมีตัวจริง เราอาจจะเป็นตัวสำรอง หรือต่างคนต่างเป็นตัวสำรองซึ่งกันและกัน แต่เราก็อยู่ด้วยกันแบบมีความสุข มีผลประโยชน์ต่อกัน แล้วก็ตัดไม่ตาย ขายไม่ขาด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม คนโสดรอไปก่อน นะ รอไปก่อน จริงๆคนโสดนะถ้าโสดสนิทเลยนะก็ยังต้องรอคนที่เข้ามาก็ยังไม่ได้เป็นคนที่ดีนัก อ่ะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะชัดเจนขึ้นไหม ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนยังคงเป็นความรู้สึกว่าคนที่คุณดิวด้วยเขาขายฝันเขาโกหกเขาหลอกลวงเขาหลอกให้เรารักหลอกให้เราหลงหรือเขาใช้คำพูดดีๆเพื่อเราอยู่ตรงนี้ไหม อาจจะไปเกี่ยวข้องกับ เอ่อเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันไม่เติมเต็มใจกันอะอืม เหมือนเหมือนมันไม่ชัดเจนเพราะว่าเพราะว่ามันมีคนโกหกอยู่ตรงนี้อืมฮึอ่ะ ไปกันที่รักซ้อนค่ะรักซ้อน รักซ้อนเรารักกันแต่เรายังตัดสินใจไม่ได้เราน้อยใจซึ่งกันและกันเราทะเลาะกันเราจะไปพร้อมกันเรายังเสียใจกับความสัมพันธ์รักซ้อนยังต้องระวังเรื่องของอีกฝ่ายหนึ่งทำให้คุณรู้สึกผิดหวัง ไม่คิดเลยว่าจะเป็นคนแบบนี้ไม่คิดเลยว่าจะทำอารมณ์แบบนี้ไม่คิดเลยว่าอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย รักซ้อนค่ะถ้าคุณรักกันก็ ก็ไปแบบเจ็บๆนะไปแบบจุกๆไปแบบเจ็บๆนะคะ มันเป็นความรู้สึกว่าเราต้องคอยผิดหวังเสียใจกับอารมณ์ของความรักนี้อยู่เรื่อยๆอ่ะมันเหนื่อยนะอืม อ่ะ ไปดูคนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณกัน คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณ คนที่คุณรักเขาคิดยังไงเสียใจเขาเสียใจนะไม่ว่าคุณจะไปพูดอะไรเขาอยากเป็นเพื่อนกับคุณน่ะถึงแม้ในความสัมพันธ์เนี้ยเขายังอยากมีความสุขกับคุณคุณคือความสุขมันขัดแย้งกันบ้างตามภาษีตามภาษาของคนที่รัก ถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณเหรอเขากลัวคุณจากไปค่ะบอกตรงๆเขากลัวคุณจากไปเขากลัวคุณไม่ยอมอยู่ตรงนี้เขากลัวคุณไม่ร่วมสู้แล้วก็ความรู้สึกของความสัมพันธ์เนี้ยมันต่างแยกย้ายแล้วล่ะมันต่างที่จะคุณคิดอย่างหนึ่งเขาคิดอย่างหนึ่งอารมณ์เนี้ยน่ะนั่นนะโอเคไหมอ่ะ เขารักคุณไหมอ่ะ เขารักคุณไหม เขารักคุณไหมคะ เขารักไหมเขารักตัวเองมากกว่า <laughs> เขารักตัวเองมากกว่าค่ะ เขาก็มีความรักตัวเองมากๆเลยบางคนเขาก็อาจจะรู้สึกว่าทุ่มเทความรักมาแล้วไม่ได้ความรักเหมือนคุณสองคนต่างคนต่างคิดแล้วล่ะอืมต่างคนต่างคิดไปคนละทิศคนละทางต่างคนต่างรู้สึกว่าฉันไม่ได้ความเป็นธรรมฉันไม่ได้ความรักนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม สี่ถ้วยมันน่าเบื่อเนาะ มันน่าเบื่อ ดูน่าเบื่อกับความรักครั้งนี้ดูไม่สบอารมณ์ดูเหนื่อยๆดูเหินห่างดูไม่เติมเต็มเหมือนเช่นเคยดูไม่ดีเหมือนที่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม อ่ะเขาอยากได้อะไรกับความสัมพันธ์นี้ เขาอยากทักมาหาเขาอยากมาหาเขาอยากให้รักเราอยู่ตรงนี้เขาอยากเริ่มต้นใหม่บางคนเนี่ยเริ่มต้นใหม่กันในเรื่องของการทำงานบางคนเป็น support กันด้วยอ่ะจริง support เงิน support งาน support หนุนนำชีวิตซึ่งกันและกันบางคนเราต้องพึ่งพาเขาเออเขาช่วยซื้อเราซื้อของอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ <laughs> อาจจะเป็นอารมณ์นั้นนะคะอ่ะ ขอไพ่แนะนำกับการเงินหนึ่งใบค่ะ เงินหนึ่งใบงานหนึ่งใบ การเงินไปได้เรื่อยๆ มันมันไม่ถึงกับแบบแย่หรอกนะ แต่มันก็หนักหน่วงอยู่ แต่ก็ยังแก้ปัญหานั้นได้ ไม่ต้องเป็นกังวล งานล่ะ งานเดี๋ยวก็ได้กลับไปทำงานเก่า เดี๋ยวก็ได้กลับไปทำงานเก่าๆ หรือโปรเจกต์อะไรที่มันมีโปรเจกต์มันมีโปรเจกต์อะไรที่ค้างค้างอยู่อ่ะ เดี๋ยวก็จะได้กลับไปทำจะได้ไปสานต่อ จะได้เอาโปรเจกต์เก่าๆมาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ลูกค้าเก่าๆก็จะกลับมานะ โอเคไหมอ่า อ่า รักล่ะ ขอความรักใบ ความรักเครียดจริงนะ คุณมีปัญหาเรื่องความรักแน่ๆเลย งานด้วยความรักด้วยหนักหน่วงเลยที่ในใจตอนนี้มันคิดอยู่ก็อาจจะเป็นความรักก็ได้ อาจจะเป็นความรู้สึกของความรักที่เครียดเหลือเกิน บางทีงานฉันก็เหนื่อย ฉันก็แย่พอฉันต้องมานั่งดูแลเอาใจใส่ใจ ฉันต้องมานั่ง protect ความรู้สึกของคนอื่น บางทีคุณก็เกิดความเหนื่อยล้ามากเกินไป พอคนเราเจอปัญหามากๆเหนื่อยล้ามากเกินไป มันก็ไม่ได้อยากมองเรื่องความรักหรอกค่ะ ปากท้องคือสิ่งสำคัญ สิ่งปัจจุบันคือสิ่งสำคัญ เรื่องของการทำงานก็คือสิ่งสำคัญในชีวิตนั่นแหละ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้โฟกัสตรงจุดจุดนั้น ถ้าเราเครียดๆอยู่ เขาเครียดๆอยู่เราก็อย่าไปยุ่งกับเขาเนาะนะ โอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มา ใต้คลิปมีไลน์ สวัสดีค่ะ